สวัสดีท่านผู้ชมยามเช้าๆครับพี่น้องครับ สำบายดี เช้าๆช่วงเช้าๆ พาพี่พาน้องเข้าไร่เข้าสวนคือเก่าครับพี่น้องครับคลิปนี้ เช้ามา บ่มีหยัง หลังจากก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ได้พาพี่พาน้อง มาเบิ่งยามค่ำยามแลงแล้ว นี่ก็เลย มาช่วงเช้า ได้ เข้ามาปล่อยงัวพี่น้อง ปล่อยงัวกินหญ้าแต่ก็บ่ออกกินดอกพู้นไปนอนเล่นอยู่พู้น ไปนอนตากแดดอยู่พู้นน่ะพี่น้องมันหนาวครับ แต่ อากาศมันเย็นจัด คืนนี้เย็นอ่าน่าจะอยู่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสององศาพี่น้องโอ้เย็นเย็นคักอยู่ครับ บรรยากาศเย็น ทุ่งไร่ทุ่งนาโตจั่งซี้แหละ บ้านนอกก็คือบ้านนอกบ้านนาก็คือบ้านนาคือเก่าครับพี่น้องครับเย็นสบาย โอ้ผู้เฒ่าเพิ่น มาเฮ็ดหลัก ไว้เฮ็ดหลักงัวเด้นี่พี่น้องนี่นี่เบิ่ง นี่พี่น้องเพิ่นเหลาไม้ไผ่ ไว้เฮ็ดเฮ็ดหลักหลักอ้อมอ้อมลวดงัวนะพี่น้องคือ ลักษณะนี่ลักษณะจะเป็นจั่งซี้ครับพี่น้องเพิ่น เพิ่นจะไปตีเรียงๆกัน จั่งซี้ล่ะ เนี่ยเพิ่นจะไปตีเรียงๆกันจั่งซี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่นี่ ตีตีหลักลงกับพื้นแล้วก็จะมีลวดมีลวดนี่ลากมาแล้วมันจะมีไฟไฟที่แบบ แบบว่า ให้ป้องกันนะนะ ป้องกันแต่ว่ามันเกิดอันตรายกับคนบ่มันก็บ่เกิดหรอกครับพี่น้องแต่ว่า สำหรับงัวสำหรับควายเราโดนเข้าไปมันจะตึ๊ดๆตึ๊ดๆมันก็เลย เฮ็ดให้งัวเฮ็ดให้ควายนี่มันตื่นครับ มันย้านว่าซั่นเถอะ โอ้ดอกบัวสีงามจังเลยพี่น้องพู้น ออกดอก มันเป็นบรรยากาศแบบ หาไสบ่ได้แล้วพี่น้อง คือบรรยากาศสดชื่น เย็นมากๆ แต่ว่าจะได้เข้ามาตัดตัดใบตอง เอาไปให้ตั๊กแตนนำแล้วก็ พอจะไปห่อข้าวต้มนำพี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกอีกทีหนึ่งคือกัน แต่ตอนนี้ได้เข้าเข้าสวนมาก่อน ปล่อยงัวปล่อยหยังก่อนครับพี่น้อง ไปมาเบิ่งทั้งพี่ หาอยู่แต่คลิปท้องไร่ท้องนานี่แหละพี่น้องบ่ได้ ออกไปไสครับ อยู่แต่กับไร่กับสวน อยู่กับบรรยากาศ ที่สดชื่น <coughs> ปวดเพิ่มขึ้นนอนพุ่นนะ โอ้ บ่ไปกินยากินแก้กันติ เอ๊ะ บ่กินยากันบ่ อุ่นครับ เพราะเมื่อคืนนี่มันหนาว อากาศมันเย็น พอมันเย็นเราเช้ามา อ่า คือคือคือแดดเนี่ยมันออกพอแดดออกก็เย็นสดชื่น บดพอแดดออกแล้วมันอุ่นพี่น้องมันที่นี่หลังจากมันเย็นสดชื่นนะพุ่นนะเบิ่งเบิ่งพุ่นนะพุ่นนะเป็นหยังฮะ เป็นหยังเนี่ย ฮะ ลุกแม่ ลุกแม่ เป็นยังไง ฮะ มันเป็นยังไงมันอุ่นหรือว่ายังไง หือ คือนอน ฮะ คือนอน คือบ่ลุกกินหญ้า หืม มามาลุก ลุกเร็ว พุ่นน่ะ ลุกแม่ โอ้นี่ครับ มันอุ่นเพิ่น เป็นยังไงมันบ่อยากหญ้าอยากแก่ติโตนี่ฮะ ฮะฮะ มันบ่อยากอยากบ่ คุณ <laughs> อืม มันเป็นยังไง เออมันหนาวหรือว่าจังได หนาวบ่ โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่น เฟี้ยเฟี้ยเฟี้ยอยู่ ลมได้นี่ลมไวๆนะพี่น้อง ไป อันนี้นะก็อันนั้นซะ เดี๋ยวไปเบิ่งซุ้มพุ่นครับซุ้มพุ่นมันกินเนี่ยมันจะกินหญ้าสิเด้อพี่น้องมัน แต่ก่อนเนี่ยน้ำ น้ำ พูดลุกละ พูดลุกละลุกละ พูดลุกละ <laughs> ขี้ข้านนะตัวเนี่ยนะขี้ข้านกินยาบ่ โอ้ย มันอุ่นครับพี่น้อง พอแดดออกแล้วมันอุ่นเนี่ยมันจะกินหญ้าเสีย คือมันจะเป็นหญ้าเหี่ยนๆจังซี่ล่ะพี่น้องมันสอบเห็นสอบเลี่ยมตัว หญ้าหญ้า งามๆมันก็บ่ค่อยกินหรอกมันเหยียบเหลนซื่อๆแต่ก่อนนี่น้ำมันขังพี่น้อง คือหน้าฝนน่ะนะ น้ำน้ำมันไหลมาแล้วมันก็จะมาขัง อยู่นี่แหละ ว่าทีนี้มันก็บ่อยากลงปานใด พอมีน้ำบ่อยากลงดอกงัว พอน้ำแห้งแล้วหญ้ามันก็พองามพอเล็มกันเสียบ โอ้เสียบกันบ่คุณนก นกก็เลี้ยงงัวเด้ <laughs> ขี้ดื้อไปใส่เราขี้ดื้อโอ้ย ขี้ดื้อ ออกมาเลี้ยมหญ้ากันติ คักเนาะเสียบบ่ ฮะเสียบบ่ ตัวนี้ก็แม่แล้วครับเฒ่าเฒ่าเติบแล้ว นี่ละจะตายค่ากันละเฒ่าเติบโอ้ เพิ่นให้ลูกจักรุ่นหรือบุเนี่ยพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ รุ่น หลายรุ่นแล้วว่าซั่นเถอะเนี่ยแม่แม่แม่กกแม่ต้นเขาเลยเนี่ยตัวเนี้ย เฒ่าเฒ่าเติบคักนั่นเนี่ยมีแต่บรรดาลูกๆเขาทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยแม่นทั้งนั้นแหละเนี่ยพุ่นน่ะนี่ก็แม่นพูดนี่ก็แม่น นี่ก็แม่นนี่ดื้อเนี่ย ดื้อกันใหญ่ๆแล้วคือแป๊บเดียวกันใหญ่แล้วครับ บ่ต้องห่วง นี่ล่ะคือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ย ลมก็เย็นไวๆยิ่งยิ่งบรรยากาศนาเขาเอิ้นหยังนะ ใบไม้ผลิ ยิ่งหนานี่นะบ่ต้องห่วงแม่นหยังจะไปแกล้งเขาเฮ็ดหยังเนี่ยอย่ามายืนเฮ็ดหยังนี่ ฮะ มันยืนบังลมเขาเฮ็ดหยังนี่ โอ้โหกระดวกกระเดี้ยมันยืน ยืนบังลมเขาพุ่นน่ะเรื่องหยังน่ะ อืม อืมมายืนบังลมเขา ยืนบังลมเขา เขากินยาอยู่ไปยืนยืนเฮ็ดหยัง นี่นะ คุณตัวน้อยๆครับพี่น้องคุณ <laughs> เฮ็ดหน้าเพเวอยู่ อุ่นเนี่ยเนาะมันอุ่นกลางคืนมันหนาว กลางคืนหนาวแล้วกลางกลางเว้นแดดมันออก ขนาดแค่ช่วงเลยแปดโมงแปดโมงเก้าโมงเนี่ยพี่น้องช่วงนี้ เบิ่งบรรยากาศอุ้ย นี่แหละคือบรรยากาศนะ อยากหู้อยากหู้ขี้ดื้อนะ ดื้อดื้อคัก ย่านก็ย่านเด้นั่นเออ อยากหู้ก็อยากหู้ตัว โอ้ตัวหุ่นมาเลยตัวต้องบอกไพ่เว่พุ่นบอกตัวหุ่น <laughs> ไพ่เว่ คักหลาย กระดัวกระเดียนอตัว ความดื้อเนี่ยเพิ่น สีกับจังซี่ล่ะ งัวคือเป็นงัวงัวพันธุ์ไทยพี่น้อง แต่จะตัวบ่ค่อยใหญ่ปานใด ก็จะตัวประมาณนี้แหละ นี่ นะ แม่แม่คือแม่มันพันธุ์ไทยแต่พอพอกับพันธุ์ไอ้นี่อยู่นี่ พอ พันธุ์ใหญ่แต่ว่าแม่ แม่เขาพันธุ์น้อยกับตัวน้อยตามถ้าตัวใหญ่ตามพ่อก็ดี เป็นจั่งใดแซ่บบ่ ฮะแซ่บบ่ อันนี้ก็นอน นอนตากตากแดดเลยเนาะ โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ยคือบรรยากาศท้องไร่ท้องนาคือเก่า ก็บ่ได้อันไหนอะนอนซะเออนอนซะ บ่ได้มากวนหรอก ผมมาหาเล่นซื่อๆเนี่ยมาหาเล่นก็อีกหน่อยซื่อนี่พูดนะนี่ตัวนี้ตัวนี้ หาวคือเก่า บรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับพี่น้องครับ ก็เก็บเกี่ยวอากาศที่บริสุทธิ์ เบิ่งบ่อนี่ปกติบ่อนี่มันมีป่าเลยพี่น้อง โอ้ยังไงในสีคือต่างหมู่ต่างพวกแท้ตัว นะ โอ้โห ดำคือลือเลยเนาะ ส่วน สีได้น่าจะสีได้แม่ลูก ลูกเนี่ยลูกของตัวนี้ นี่ลูกของตัวนี้พี่น้อง ก็เลยออกมาทางแม่ครับสีก็เลยออกมาทางแม่ เป็นทางด้านนี้ดิ โอ้ ดอกผักบุ้งพี่น้องเอ้ย ถ้าถ้าเป็นควายนะพี่น้องถ้าเป็นควายเนี่ย บ่เหลือดอกลงไปแล้วอันนี้เป็นงัวครับ เป็นงัวมันเป็นแอ่งน้ำมันจะบ่ลง มันจะอยู่ๆมันเล็มๆกินนี่สิละแต่นอกจากหิวน้ำหิวน้ำมันจะค่อยลงมากินแค่ดูดน้ำนี่ โอ้นี่ต้นอย่างวะเนี่ย ต้นน้ำน้ำคอมวะอันนี้เขาเอิ้นน้ำคอมนะพี่น้อง น้ำคอม แต่ก่อนมาสอนอึ่งอยู่นี่นะพี่น้องนี่นี่ อึ่งอยู่หม่องนี้แหละ บ่ฮู้ว่าตอนนี้เป็นจังไดเนี่ย โอ้หน้าฝนตกหน้าอึ่ง อึ่งห้องดีจังเด้พี่น้องนี่ห้อง นี่ละเอาเอานั่นต่อ ไอ้ กระชอนไอ้ที่ตักอึ่งอ่ะเนี่ยเอิ้นหยังวะ นั่นแหละ เอาไม้ไผ่ต่อด้ามเอาพี่น้องเนี่ยเอาไม้ไผ่ต่อด้าม ไผ่ต่อด้ามแล้วก็ตักเอาอยู่นี่เลยอึ่ง แต่ก่อนแต่ก่อนมันจะบ่หกกว่านี้ครับ มันจะเป็นแบบเป็นบวกเป็นแหนตัวนี้อันนี้เขามาลอกคลองใหม่ดิ เขามาลอกคลองใหม่แล้วเขาเอาต้นไม้ออก เนี่ย เขา ตัดต้นไม้ออกมันก็เลยพอลอกคลองเสร็จแล้วก็เลยหกครับทีนี้ หกเพราะว่า บ่ค่อย บ่มีไผเข้ามาอันนั้นมันก็เลยหกก็เลยเป็นป่าจังซี่ล่ะครับพี่น้องอย่างที่เห็น ก็มีแต่งัวนี่แหละห้อยงัว เพราะว่าป่านี่มัน เอาไว้เลี้ยงงัวเด้ก็มีแต่งัวสิล่ะ นี่ โอ้อันนี้เพิ่น ตัดทิ้งๆสิมาหาเก็บบ่ให้บ่นี่ เอาไปซุ่มไฟหนาววะ เนี่ย ไว้สุมไว้ให้งัวแล้วเท่านั้นแล้วเนาะพี่น้อง อู้บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเว้ยลมเย็นไวๆคือเก่าฝนนก นกเนี่ยก็มาหากินกับงัวนี่แหละเพราะว่างัวกินหญ้าแล้วตั๊กแตนกระโดดออกนี่มันก็ หัวมับหัวมับเลย นี่ก็น้ำนั่นก็เก็บ เก็บไว้เอาไปสุมไฟให้งัวนี่แหล้วพี่น้องเลย เอาพี่น้องวะหลังจากมาเบิ่งบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาแล้ว พูดทั้งคุณเขาก็ ไถจะไถปลูก ปลูกเขือใหม่ล่ะพี่น้อง เขาเฮ็ดเขือครับ เขาก็เลยจะปลูกใหม่เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปตัดใบตองตัดใบตองก่อนครับ เอาพากันกินดีๆเด้อจะไปดื้อกันเด้อ รู้ปะ พากันกินดีๆเด้อจะไปดื้อกัน ไปแหกคอกแหกลวดดิ แต่ว่าบ่ค่อยดื้อหรอกพี่น้องสุดนี้บ่ค่อยดื้อปานใด คือ ตัวผู้ตัวผู้ยังบ่ทันใหญ่แต่แต่ถ้าตัวผู้ใหญ่ มันก็สิดื้ออยู่แหละ ทีนี้ตัวผู้ยัง น้อยๆอยู่ ยังบ่ฮู้จักแหก ถ้าใหญ่แล้วนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยหาวดองๆพุ่นละ โอ้คนเรียนหาปลากันเด้อพี่น้อง เขาเล่นหาปลากันโมเมนต์น้อยๆกัน ฮึมฮัมฮึมฮัมอยู่ เขาสูบน้ำ ว่าสูบน้ำเฮ็ดนาอีกที่นึงอะพี่น้อง ปกตินาเขา เฮ็ดเทื่อเดียวเนี่ยเพิ่นมาสูบอีกประเทศนี้น้ำมันนี่แห้งแห้งคลองไง พอแห้งคลองก็เลยกลายเป็นว่าป่า จับป่ากัน เอาว่ากันไปครับ เดี๋ยวกันแย่งกันเรื่องน้ำอีกคือเก่า พาพี่พน้องไปตัดตองกัน ตัดตองโอ้ไกล ในจังหวะ คลิปก่อนหน้านี้กับพาพี่พน้องนี่มาถ่าย ถ่ายกล่องเฟืองนี่แหละ จากที่เพิ่นอัดเฟืองอัดอย่างเสร็จ ดูบ่ได้ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนา ก็จะมีเวลาเข้าได้เด้อเฉพาะวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยเดี๋ยวเมืองไกล คุณนะ ทั้งไก่ทั้งนกเลยพี่น้อง <laughs> มาเคลียร์เฟืองกันแล้วมันเป็นยังแล้ว เพื่อน บ่มันก็อยู่นี่แหละไก่มันก็อยู่นี่แหละพี่น้องไก่มันก็จะขึ้นนี่ เหรียญอยู่นี่แหละ <laughs> มันก็เลยไก่มันกลายเป็นว่ามาเคลียร์ ได้ป่ะเฮ้ยมึงไม่ไปหาปลาเขาสูบน้ำมันน่ะ
โอ้โห
ได้ไหมมึงได้ไหม
โอ้โหได้ตัวใหญ่แต่
ได้
โอ้เก่งแท้วะใครได้ใครได้
ปลาช่อน
พอได้โอ้ยนึกว่าจะได้เอง นึกว่ามึงไปหากันเองแล้วได้
ที่ไหนเนี่ยพ่อวันนั้นนั่นไงดุกตัวตั้งใหญ่
นี่ไงคลองเนี่ย เหรอโอ้เก่งแท้วะพ่อเนี่ยพ่อเก่งแท้วะ
พี่บาสตีปลา
เหรอพี่บาส
ปลาดุกโอ้ย
เหรอพี่บาสหรือพ่อ
พี่บาสพี่บาสกับพ่อนั่นน่ะ
พี่บาส เออกับสองคนนั่นแหละเนาะเออสองคนนั่นแหละ
เขาไม่ตกปลา
วันนั้นหนูไปเล่นน้ำที่คลองสามจับปลาดุกได้ตัว
เหรอโอ
แต่กูรู้สึกเห้มือนอะไรจะกระจี้ตีนกูเลยนะ
ตัวเท่าแขนในดี
โหตัวใหญ่แท้วะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เดี๋ยวกูจับได้เท่าเท่าน่องกูอ่ะ
ไม่เชี่ย ไอ้ขี้โม้
เออพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนกันอีกแล้วที่นี่
โอ้พรุ่งนี้หยุด
เอ้าทำไมอ่ะ
ครูบอก
ครูบอกพรุ่งนี้หยุดโอ้สบายเลยอย่างนั้นน่ะหยุดสามวันเลยเนาะ
ถ้าถ้าอยากให้หนูจับปลาลุงนาฏก็ไปส่งมันเลย
ฮะ ไม่ส่งไหนโอ้ยมึงเดินไปหน่อยเดียวก็ถึงแล้วนี่แค่คลองคลองสองนี่
โอ้วางสามมันมด โหเพชรคลองสามอ่ะ
คนเยอะไหมคนเยอะไหม
เยอะ
ไปมาแล้ว โอ้
ขอตังค์แม่มากินหนูแม่ไม่ให้
เลอ อ้าวเรียบร้อยเลยเมียไม่ให้แล้วเมียบอกไม่มีตังค์
เออแม่เขามีนั่นแหละแต่เขาไม่ให้
เอ้า ทำไมไม่ให้เหรอเขาก็เขามีเขาก็ต้องให้ลูกสิเขาจะให้
ใครจะไม่รู้เหรอ
เออ แม่เขามีเขาก็ต้องให้ลูกสิเขาจะ
วันนั้นพวกเราละกูล้างตังค์พ่อไปร้อยหนึ่ง
นานี่นี่นี่มีมีพยานแล้วนี่มีพยานแล้วว่ามึงลักตังค์พ่อ
แล้ว
สารภาพแล้ว
ไอพี่ ไอพี่อ่ะมันไปบอกว่ามันเจอตังค์
เออ
แล้วกูเจอตังค์ยี่สิบด้วย
เฮ้ย
ไอ้ยี่สิบขโมยตังค์แม่ไอ้สัตว์นี่แล้วพี่มึงอ่ะขโมยตังค์แม่ตั้งยี่สิบนี่
ความลับเปิดเผยแล้ว ความลับเปิดเผยแล้วประเทศนี้เสร็จแล้วความลับเปิดเผยแล้ว
เอาไปบอกพ่อเลย
เออเดี๋ยวพ่อมึงดูคลิปตาชาติเนี่ย เสร็จแน่ไอ้พี่มึงขโมยตังกู
ขโมยตังค์พ่อขโมยตังค์พ่อ
เออ นี่แหละครับคือบรรยากาศ
ไปส่งไปให้พ่อดิ
บรรยากาศท้องให้ท้องนาครับ
ไปให้พ่อ ส่งไปให้พ่อ
เดี๋ยว
พ่อซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้ว
เออเดี๋ยวพ่อมันก็ดูคลิป
พ่อกับแม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วเครื่องเก่ามันพังไปแล้ว
อยู่ดี เออ เออ ไปดิไปเนี่ยเดินไปหาปลาเนี่ย
อ้า
เดี๋ยวตาชาติจะ ถ่ายคลิปอันนี้ก่อน
โอ้ยหนูสิออกไปเล่น
เออ นี่แหละครับพี่น้องครับท้องให้ท้องนา
เดี๋ยวกูขอไปจับปลาก่อนเด้อ
เออไปไป
โอ้แล้วถ่ายอะไรเนี่ย
เออนี่คือกล้วย
ถ่ายอะไร
ในสวน
ถ่าย
ของผู้เฒ่านี่แหละครับพี่น้องเนี่ย นี่ ก็ พอได้กินได้อยู่อุดมสมบูรณ์ นี่อุดมสมบูรณ์ครับ ในป่าในดงไปไงตาชาติตาชาติมาถ่ายคลิปอยู่จะให้ตาชาติไปส่งเลย
โอ๊ย
เออถ้าไปเนี่ยให้ปลาตาชาติเนี่ยตาชาติไปอยู่ดิ ให้ให้ปลาตาชาติไหมล่ะ นะ
ให้
อุ่นหลายเครืออยู่ครับพี่น้องครับเป็นกล้วยน้ำว้าแต่นี่น่าจะเป็นกล้วยน้ำว้าแบบพันธุ์
ทำไม
อ่าเป็นเป็นพันธุ์ผสมครับพี่น้องไม่เป็นน้ำว้าแบบธรรมชาติครับถ้าเป็นธรรมชาตินี่
คุณว่าจริงเหรอ นู่นน่ะ ลุงชาตินู่นข้างบนนู่น
มันจะหน่วยหน่อย
ไม่หอม
หน่วยหน่อย
ลุงชาติข้างบนนู่นกล้วย
นี่ ยอดอย่างวะยอดผักขาพี่น้องผักขา ผักขาแบบ
ชะอม
ยอดหายไปแล้วเอา
ยอดชะอม
เออยอดชะอมใช่ไหมโอ้เก่งแถววะคือหูวะ
ใช่ พ่อเคยกินอยู่
เคยกินวะ
เคยกินเล่น
อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยเลย
ไอพี่มันไม่ชอบหนูชอบกินกินแบดิบๆก็ได้
ใช่ไหม คือเก่งแต่ว่ามึงไม่กินผักเว้ย
ไอพี่มัน
กิน
เออดูพี่
ชอบกิน ไอพี่มันชอบกินแต่
เออ
ไอหมูกับไก่
โอ้ยมึงกินแต่หมูมึงเป็นพยาธิเด้อ
อีอ้วน
เออไม่
แล้วหนูก็หนูกิน
มึงต้องกินกินผักนี่ดูกินผักเขาหุ่นดีนี่เห็นไหมนี่
หนูกินละหนูกิน
หัวจะโต
เนี่ย
หนูกินลาบหมูด้วย
กินผักเออดูเขากินผักเขาหุ่นดีเพียวจะตายดูมึงดูนะมึงกินหมูแต่เนื้อหลายเห็นไหม
อ้วนเลย
<laughs>
แล้ว
นั่นเขาไปหาอีกแล้ว
โอ้พี่บาส
ไปแล้วเขาไปแล้วเห็นไหมเขาไปหาปลาอีกแล้วนะ
โอ้เขาบอก
มึงโบกดิไปด้วยเขาเลยไปกับเขาน่ะ
ไม่ใช่พี่บาส
น่ะโบกดิ เออโบกดิ <laughs>
พ่อก็ว่าอย่าพี่บาสกระดาษมา
เออมึงไม่โบกเขาอะ มึงเดิน
บอกทำไม
ก็จะไปบ่อปลาไง
พ่อพ่อพี่บาสไม่ได้ไปพี่บาสกลับบ้าน
อ่ะมึงอย่างน้อยมึงก็ไปลงนั่นแล้วก็เดินไปหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว
กระโดดน้ำแม่งเลย
เออเออไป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 โดดน้ำไปเดี๋ยวตาชาติถ่ายคลิปกัน
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มึงไม่หนาวเลย
กลัวปีนไว้ไง
ได้ได้ กูไม่กลัวกูจะกระโดดเลย
นี่ครับบรรยากาศ
หนูกินทอดลาบ
โอ้อันนี้ยอดอันนี้เลยนี่พี่น้องอ่า
กินทอดลาบหมูหนู
ยอดไอ้เนี่ยวะ
กูไม่กล้าเดินใกล้พ่อเพราะอะไรรู้ไหมกูกลัวกูกลัวเขาอยู่
ลืมซื้อละ อ่ายอดยอดม่วงบ่ยอดชะมวงเออเนี่ยยอดชะมวงครับพี่น้องครับ ยอดชะมวงนี่ต้มใส่อึ่ง ต้มใส่อึ่งต้มใส่ปลาครับต้มไก่เสียบทั้งนั้นเลยนี่พี่น้องพูดนะ นี่คือยอดชะมวง
ว่าไปเลย
มันจะออกรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆด้วยพี่น้องเนี่ยออกเปรี้ยวๆมันจะแทนมะขามแทนบักนาว
โอ้แม่หนูเคยไปแกงปลาอยู่
เออ
เปรี้ยว
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
นั่นแล้วยอดชะมวงพี่น้องคุณทั้งคุณก็เป็นปลาขาเพิ่นพี่น้อง <laughs> คุณ
หนูเคยไปบ้านลุงรัฐด้วย
เอาคลิปนี้ก็ยาวๆหน่อยพี่น้อง
หนูเคยไปบ้านลุงรัฐด้วย
ไปละเดี๋ยว หาตาไปตองแล้วครับพี่น้องครับ
หนูเคยเข้าไปในบ้านลุงรัฐ